แววแสงแต่งโตงามย่อย ฟังลำคอยให้มีวอนมีวียาสุมีสอดแจ้งผู้ขายรักษา เทพอยู่ฟ้าอยู่หนแห่ง อยู่ในแห่งหนใดขอให้มาสถิต อยู่เวทีกวง สาธุ
หมอลำตื่นเต้นเด้อ
อย่าตาย
มาล่ำมือเป็นขึ้นสนามไม่ได้เสนอแล้วว่าตาย
นี่ผม ผมไปล่ำลอยเอ็ดเกนยาน้ำว่าตื่นนี่มาตื่นอยู่ตอนไหนหลวงพ่อครับ
เนี่ย มาล่ำมือเป็นตื่นสนามเลยหาอยู่นั่นนี่สวดแต่แต่ว่าสัมผัสว่าไงนางฟังนี่สวดไปบ่ได้ไปบ่ได้ไปบ่ได้ด้วยกันเนี่ย
เก่งเก่ง
อืม
ผมเป็นคน
เนี่ยมันโรคว่าผิดเนี่ยอันนั้นผิดเนี่ยนะ
ไปไปล่ำกับบ่เคยย่านนี่ครับแต่ว่านี่แหละเป็นเทื่อแรกที่ผมย่าน
เขาจะขายตำบักหุ่งกับก๋วยเตี๋ยวมาขายเห็นข่อยว่าเป็นตำหอดบักหุ่ง เป็นยังไงวะ
ไม่สิพีสูตร
เอา ข่อยก็จะไม่
คนจะทั้งของทั้งคนทั้งเห็นแล้ว
พี่น้องญาติโยมเฮากันหมอลำเฮาไปเพื่อเหรียญเหรียญซอยทำบุญ
ครับ
เหรียญละสามร้อยบาท วัดนะโบสถ์วัดนคร
บ้านโน้นแสดง
เรียกว่าโนนแสวงเด้อญาติโยมพากันมาซอยกันเป็นหมอลำบ่อยคือใช่คนนี้
ที่บ่อยบ้าง
เอาที่บอยว่าง
เดือนมิถุนาใช่ไหมครับ
เป็นศุกร์ก็ได้หรือเสาร์ก็ได้
เก็บเงินกับหลวงพ่อนะ
ได้ ครับครับผม
หลวงพ่อมันจ้าง
ต้องบอกรับแล้วนะ
ครับ
บอยศิริชัยกับบอยชัยภูมิ
นายก
นายก
ฮะ
มุมจะได้
อะไรนะ
ขยับ
โทษนะครับเนี่ย หนึ่ง
พี่วิทย์ถ่ายรูปให้หน่อย
สองสาม
นายกรับผิดชอบแล้ว
ไปสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ
โอ้ยินดีครับ
สามพันหา
เพราะว่าส่วนมากอย่างเนี้ยตะกี้ผมคุยกับนายกเนี่ยนายกเขาบอกว่าจะมาขอกับหลวงพ่อไปก่อนเพราะว่า จะได้ไปจำหน่ายเลยแล้วก็จะรวมเงิน
มันก็ยากหรอกนายกแบบปฏิบัติ
ครับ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 
นั่นจะนักมือกัน
ครับผมครับครับ
เออ
นมัสการเลยนะครับ
เนี่ย
ทำให้ผมรวยๆหน่อยมาหลวง รวยๆรวยๆ
ด้วยเป็นได้พุ่มครับเจ้า
อันนี้ไหมครับสำนักงบจะไปสำนักงบครับเปลี่ยนผมที่สิ่งนี้ครับนี่
นี่ทำสวนอย่างเดียวเลยนะเนี่ย
ขึ้นสวนทำสวนทำไร่
เอางบไปภาพมหาลัย เขาตัดงบ
ท่านนายอำเภอ
ครับผมครับครับแข็งแรงครับ
โอมสิทธิโอมสิทธิลาโภนะโมพุทธายะสักเขมะ ฮะ ดัง ตึงตึง
นั่นแม่นั่น
ศูนย์แปดห้า
เดี๋ยวขอกล่องน้ำเนตรนะครับ แม่กล่อง เนตร